สวัสดีครับผมสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทางของพ่อช่างเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นมาเฮ็ด บ้านเจแดงเนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นเป็นช่างเนาะครับเนาะ สายวิ่งสายแล่นก็บ่พลาดเนาะครับเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ดอลลาร์
ไอ้ว่าครับเขาวิ่งครับผม
เลขวิ่ง เออเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
ครับผม
โอ้เลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดเลยแม่นบ่
ครับวิ่งไม่เคยหลุดครับผม
เอาใส่เอาหลักฐานมาเบิ่งเนี่ยเอาหลักฐานของเพิ่น
นี่ครับผม หมดก่อนนี่
โอ้เพิ่นน่ะเพราะว่าเลขเพิ่นวิ่งบนล่างเนาะ
ครับผม
เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
เลขวิ่งบ่หลุดเนาะ
ครับ แต่ตัวประกบจับคู่ให้หลุด คุณพ่อคุณก็บอกอยู่ว่า ประกบคู่บ่ค่อยเข้าปานไหนเพิ่นว่าแต่คันวิ่งนี่ผู้ใดมักวิ่งนี่บ่เคยพลาดนะครับผม
โอ้เพิ่น บ่พลาด
วันนี้เพิ่นก็มาทำงานอยู่บ้านเจเดือน
บ้านเจ๊แดง
นะครับบ้านเจเดือนเจแดงเนาะพี่น้องนะ
เจ๊แดงเจ๊เดือน
ครับผมเดี๋ยวเราสิมาสอบถามคุณพ่อเพิ่นไปนำกันนะครับ
โอ้แต่ว่าเพิ่นให้เนาะ05เนาะนี่แหม
อยู่กับเพชรพารวย ครับเพิ่นให้ 05
เลขแหมเลข บักตีลังกาบักเก้าตีลังกา
ครับครับพี่น้องกา
สวัสดีครับพ่อช่างครับ
ครับ
สวัสดีพ่อเพชรตัวเนี่ย
โอ้เลขอะเนาะเลข
ครับผม <laughs>
สายวิ่งสายแล่นบ่พลาดเลยเนาะ
โอ้ยสายวิ่งบ่พลาดสายวิ่ง
ครับ
ผู้ใดมักเมียนี่บ่พลาดเลยเนาะ
บ่พลาดบ่พลาดพลาดยากสายวิ่ง
พอดีก็จะได้มาเอาน้ำกันเลย นะครับ
ถ้าวิ่งนี่ห้อย
คุณพ่อนั่งก่อนบ่ครับนั่งใส่ก่อนบ่
ต้อง
เปล่าบ่ครับคุณพ่อนี่งานแล้วไป
บ่ได้ฟ้าวแล้ว
เออเฮ็ดงานเฮ็ดงาน
ครับ ขอถากของอยู่นะครับผม
ตายเขาไปซื้อของอยู่บ้านบุงอยู่
อันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดซิ่งบ่นี่
เฮ็ดอ่างล้างถ้วยให้เพิ่น
ก็ซิ่งอะตัว
นี่ครับคุณพ่อสั่ง
บ่แม่นสิ่งหรอกอ่างล้างถ้วยให้เจ้เพิ่น
โอ้เฮ็ดซิ่ง โอ้เฮ็ดแบบนี้
เออ
ก็บ่ได้เอาสำเร็จมา
บ่
ครับ
บ่เอาสำเร็จ
นี่ครับ
เฮ็ดแล้วก็สิปูกระเบื้อง
ผู้ใดสนใจนะครับอยากจ้างไปเฮ็ดงานให้ก็ได้นะครับเฮ็ดบ้านได้เป็นหลังพี่น้องนะครับ
อืม แถวอำเภอไชยวาน
ครับผมเฮ็ดบ้านอำเภอสว่างนะครับอำเภอหนองหาน
อำเภอสว่าง อืม ติดต่อได้
ครับผม
ราคากันเอง
ครับ
เว้าง่ายสร้างนี่
คุณพ่อสังคมนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะให้คุณพ่อเขียนใส่สมุดให้ครับผม มาตามต่องวดครับพี่น้อง
เอาคนตอนลุงงวดโลดมันจังบ่นั่น ลอตเตอรี่มาก็พอได้จับจองไว้
มาแล้วเต็มก้อนบอกว่า
เออเห็นบ่ มันสิเต็มก่อนติ โอ้เอากับนี่เลยบ่
ว้ายเอามีหมดแล้ว
พ่อคุณปนังมาครับผม
คือมัน
ก็บอก
เดี๋ยวพ่อเพิ่นเขียนให้นะพี่น้อง
โอ้สายวิ่งสายแล่นนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ บ่ผิดหวังเลยเนาะ
แต่พอเพชรไปก็ยังอันบ่ผิดหวังอยู่
เออ เออ
สายวิ่งยังว่าบ่ผิดแต่ว่าตัวจับนี่มันเป็นหยังบุ
แต่ว่าตัวประกบนี่อยากอันนั้นเนาะ
อยาก บ่อยากเข้าไหม
เอ้าแต่ว่าพอสร้างก็บอกทุกงวดได้ล่ะไผมักตัวใดก็หาใส่ได้เนาะ บอกทุกงวดเว้าทุกงวดได้ล่ะ
ครับ
แต่ว่ามักตัวประกบก็จับใส่เอา
เออ
ไอ้ตัววิ่ง
เพราะว่า เพราะว่าเลขติดมันบ่พลาดเนาะ
เดี๋ยวข่อยเอาสอข่อยว่าสอเจ้ามันบ่อยากติด
เอ้า
พอได้เอาเมจิกมาบ่
เอ้ามี อยู่ มัก
ของผมมันตัวใหญ่
มักสีแดงสีแหล่ก็มี
ของฟังตัวน้อยเขียน
ของพ่อช่างคม06 มันอันตรายอยู่ตัวนี้
ตัวใด
ช่วย
ตัวหกบ่
วิ่ง7กับ8ครับ
โอ้วิ่งวิ่ง 7กับ 8
วิ่ง 7กับ 8 พ่อ
ครับผม
วิ่ง7กับ8นี่บนล่างเนาะ
ครับ
ครับ
วิ่ง7กับ8 บนล่าง
ตัววิ่ง วิ่ง7กับ8
พี่พอเวนอันเวนหนามาตั้งปีบรรยายให้ FC เพิ่นเข้าใจในเลขติดเลขวิ่ง
เนี่ยวิ่ง
ครับ
อันตัว 06มันหยังครับตัว06ตัวเลขออก
7 ตัวเลขออกครับเอามาเฮ็ด
โอ้
ครับ เอานะครับได้วิ่ง 7กับ8นะคุณพ่อ
7 กับ 7 7กับ8 9กับ0ในบัดนี้
บ่เกี่ยว
ตัวนี้คือเป็นเลขตาย
โอ้บ่ โอ้เลข
ตาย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 
โอ้เลข
ตาย ตัวนี้อันตราย
อันความหมายก็คือเลขดับเนาะ9กับ0
ตายคือบ่เอามันเป็นเลขตาย
เออ เลขดับ
มันแม่นดับดอกมันตาย
โอ้มันก็บ่เข้าใจ
เลขที่บอมานะครับผมเอาง่ายๆ
<laughs> เลขที่บ่มา
เลขที่บอมานะพ่อเนาะ
แต่วิ่งวิ่ง
ก็งงคือกันได้เลขไต
แต่ผมเอาตัวนี้กับตัวนี้นี่นะ
เอา 7กับ8เอา 7กับ
ครับผม
ตัววิ่ง
8มาจับคู่ใส่อันสาม
2กับ 1
สองกับหนึ่ง
2กับ1 ครับ
เอาสามดิซั่น
3ตาย
อ๋อ
ครับ ตามบอมานะครับพี่น้อง
น่า ตัวประกบ
ตามสูตรของคุณพ่อคุณเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ
ตามสูตรสูตรไผสูตรมันนะ
ตัวประกบ
เดี๋ยวคุณพ่อจะประกบคู่ให้นะครับ
ตัวนี้ว่าสัตว์ว่าตัวประกบเขียนบ่ให้ผิด ตัวประกบก็มี
ครับ
71
ครับ
72
ครับ
แล้วก็มี81 82
อ๋อนะครับพี่น้องนี่ครับผม
จับคู่
ครับ
คือเอานี่มาจับใส่กับตัวนี้ครับ
ครับ
จับใส่สองกับหนึ่ง
2กับ1ครับ
ครับ
แต่มักผมมัก1เอ้ย งวดนี่
นะครับ
มักหนึ่ง
มัก1มักตัวนี้
ครับ
ตัวพอสร้างมากเด้
ครับผม
แต่ว่าเลขแต่ว่าวิ่งให้วิ่ง7กับ 8เอา
ครับตัววิ่งวิ่งนี่วิ่ง7กับ 8
วิ่ง7 กับ8เอาอันพอสร้างร่องเน้นด้วยเน้นตัวใดอันให้เน้นเน้นเลย เลขวิ่งนี่เลขวิ่งนี่
นี่แหละ
วิ่งเน้นตัวเดียวตัว
วิ่ง
เออ
นี่
ใดพ่อ
ผมมัก 7นี่
สมมุติเออเน้นที่7
นี่
เน้น7ร่อง8เนาะครับเนาะ
ครับ
งวดนี้เด้ผมมัก7
ครับ นะครับพี่น้องเลขวิ่งของคุณพ่อเพิ่นยังบ่เคยพลาดยังบ่เคยหลุดนะครับตามที่พ่อเพชรเพิ่นตามมานะพี่น้องเนาะ
บ่เคยหลุดเด้ถามพอสร้างมันแม่ไปนำมาบ่หลุด
ครับผม
หลุดเนี่ยตัววิ่งนี่
ครับ
สายวิ่งนี่ ถ้าบ่มักตัวประกบคือเอาตัวอื่นใส่ได้เบิด
ครับ
เอาเลข ที่มักเนี่ยจับใส่เลยกับเลขวิ่งพอช่าง
ที่ ครับที่ว่าเด็ดๆนี่จับใส่เลยแม่นบ่ครับ
บ่เป็นหยัง แต่ว่าเด็ดๆที่บ้านเขาเจ้าก็เอาไปใส่ก็ห้อยได้หลายเดะ
ครับ
โอ้ก็จอได้
ครับผมก็ให้คือผมก็สิปล่อยไปแค่เลขวิ่ง7กับ
ครับ
โอ
8เท่านี้
้ คืองวดวันหนึ่งก็คือหนึ่งคือว่า
0กับ1มื้อนึงผมก็ปล่อยไป
0กับ 1งวดวันหนึ่งหั่นให้ก็เจ้าไปจับเอา
ครับ
ครับเพิ่นบ่มักคือผมมักเขียนตัวเลขให้แล้วเพิ่นว่าโอ้เพิ่นบ่มักผมบ่มักว่าซั่น
ครับ
เพิ่นมักตัวอื่นมันก็เอาตัวอื่นใส่สิผู้เพิ่นก็พากันได้หลายอยู่เดะ
โอ้
ครับผม
งวดมื้อนึง
โอ้ก็ได้เนาะเลขติดสองตัวมันก็เข้าเนาะ
อ๋อ ครับ
เพิ่นก็ได้บนล่างเลยในบ้านก็ได้
ครับ
เขาเจ้าที่ว่าอยู่
เอาพ่อไว้อันเอาใส่อัน
แต่ว่าตัวนี้อันตรายอยู่เด้หก
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวให้ FC อันแคปหน้าจอไว้
ครับผม
หกนี่ยังอันตรายอยู่เด้
ครับ
สิมา7 6ที่8 6อีกยากอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> 2กับ1บ่มานี่
ครับ
แต่ผมมัก71นี่
โอ
ตัว้พอสร้างมัก
ตัวมักเนาะครับเนาะตัวมักตัวเน้น
ตัวนี้
เน้นให้71เม็ดเดียวโคโล
เพราะผมแต่ผมเล่นผมก็เล่นบ่หลายตัวอยู่แล้วผมเล่นแค่2ตัว
ครับ
ทุกงวดที่แล้วผมก็เล่น15กับ05แล้วก็ผมกัน13ไว้อีก
โอ้กัน 13
บางหนึ่ง ก็ออก72ดอลลาร์เต็มตัวนี้เลยเหรองวดบางหนึ่ง
<laughs> ครับ <laughs>
ให้31เลยงวดบางหนึ่งขีดให้
ไอ้ 31นะครับงวดกี้นี่คุณพ่อให้เด่นให้
ขีดให้ 31
โอ้งวดมื้อหนึงให้เน้น13เลย
ครับ13 31
ผมไป
โอ้แต่เสียดาย
ว่า บาดนี้วิ่งบัดเขา ทั้งบนทั้งล่างบัดนี้มาทั้งหน้าอีก0กับ1อีก หาแน่แม่ลุ่นใจว่าซั่น
ครับ
บัดมาเป็นได้
2
2 3โอ้ยตายแล้วพอสร้าง
เลขพี่เลขน้องมันเลขพี่เลขน้องมันจับยากเนาะ
ผมก็ว่าซั่น
จับเลขพี่กับน้อง
นะครับ
ก็ วิ่งเดวิดสายวิ่งนี่บ่พลาดผมบอกเลยสายวิ่งนี่7กับ8
โอ้สายวิ่งมาฝากเนาะครับเนาะ เนาะพี่น้องเขาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
7กับ8นะครับ ผมก็ให้ได้71 72 81 82
ตัวเน้นก็คือ71
ครับไปกลับไหมล่ะ
ครับ ไปกลับน้ำเนาะครับเนาะ
บนล่างพวก
ไปกลับบนล่างเนาะครับเนาะ
ตายดิบ่ไปบ่กลับ
วิ่ง7 ล่อง 8เน้นที่7
ผมเล่น7ได้
เอาพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ผมมา7
เอามาสรุปตัวเลขของพอสร้างคมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขติดเพิ่นก็มี7กับ8 2กับ1เนาะครับท่านผู้ชมลอกมาจากของเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะเพิ่นให้วิ่งวิ่ง7ล่อง8เนาะครับเด่น7ล่อง8เลขวิ่งนะครับเด้อ เลขวิ่งเพิ่นบ่เคยหลุดเคยพลาดจักเที่ยเนาะครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่ง บัดนี้ก็ เพิ่นจับคู่ให้ก็71 72 81 82เนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็สิบ่ให้หลายคู่เพิ่นสิให้4คู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับผู้ทุนน้อยก็จัดได้นะครับเด้อ ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบก็ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าสายวิ่งนี่บ่ควรพลาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นบ่เคยหลุดจักเที่ยเลขวิ่ง วันหนึ่งเขาทั้งหมดทั้งล่างเนาะครับท่านผู้ชมเอาให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮง โชคๆมันๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จะเจ็บจะไข้จะจนรวยๆกันสู่ผู้สู่คนเนาะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม